ดูครับมาดูความอลังการของสวนบอนไซเฮียไฮ้ ไม้คุณภาพมากนะครับ คนชมยังมีความสุขนะครับ คนเป็นเจ้าของจะมีความสุขขนาดไหนนะครับ ดู โอ้โห อลังการงานสร้าง ต้องบอกว่าเป็น เหมือนบอนไซในฝันเลยนะครับ ชุดนี้ของเฮียไฮ้บุรีรัมย์ คืออยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมแล้วก็อยู่ใน การเลี้ยงที่แบบ ความรู้ถึงนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตแล้วก็สวยงามอย่างนี้ตลอดไปนะครับ คือถึงแม้บางต้นจะได้ถ้วยพระราชทานแล้ว หรือว่าได้แชมป์แล้วก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ อย่างแพมหน้าชุดนี้นะครับของเฮียไฮ้บุรีรัมย์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดอลังการจริงๆนะครับ คืออยู่ หลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงความสวยงามแบบนี้ตลอดนะครับ มีเทคนิคนะครับ ก็ลองไปดูใน YouTube ที่ผมลงไปนะครับ ของเฮียไฮ้บุรีรัมย์นะครับ ดูแต่ละต้นนะครับ อยู่ใบเขานี้คือเล็กมากนะครับ เล็กจริงๆ แต่ว่าเทคนิคทุกอย่างผมลงในคลิปแล้วนะครับ มาชมนะครับความสวยงามนะครับของตะโกนาบ้านเรานะครับ เป็นไม้ตามหัวไร่ปลายนานะครับ แต่ว่าเอามาสร้างเป็นบอนไซได้สวยงามอลังการนะครับ ต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับ เป็นของเฮียไฮ้บุรีรัมย์นั่นเองนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เลี้ยงไม้ได้สมบูรณ์มากนะครับ ดูใบเขียวสวยงามนะครับลำต้นนี้คือธรรมชาติเลยนะครับ ไม่มีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ นี่เอาไม้ชมนะครับ สวยจริงๆต้นนี้ มาดูบอนไซเชอรี่นะครับสวนเฮียไฮ้นะครับต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับ ออกลูกออกดอกเต็มเลยนะครับ และที่สำคัญมีหลายต้นด้วยนะครับ ที่สวนเฮียไฮ้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหดูครับ นี่ใบเขาเขียวสวยงามมากนะครับ เชอรี่นะครับน่าจะเป็นต้นแรกนะที่ผมเคยเห็นที่มัน ออกลูกอย่างนี้นะแล้วก็ต้นบอนไซเชอรี่ก็หาดูยากด้วยนะครับ แต่อยู่สวนเฮียไฮ้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เชอรี่สเปนนะครับบอนไซเชอรี่ ใครมีก็ลองเอามาทำดูนะครับ นี่ครับมาดูมือซอยนะครับ นี่คือมือซอยบอนไซสวนเฮียไฮ้นะครับ ก็โอ้โหดูครับ คือใบข้างในนี้คือเล็กมากนะครับ คือเล็กจริง ๆ แต่ว่า ข้างนอกเขาปล่อยฟูให้ไม้สมบูรณ์นะครับ พอถึงเวลางานประกวด ถ้าซอยเข้าไป2ชั้น3ชั้นคือจะเล็กนะครับ เล็กเป็นปลายเข็มเลยครับ อันนี้ข้าวตอกนะครับโอ้โหอันนี้คือจะซอยให้ดูนะครับ แต่ผมเห็นแล้วคือโอ้โหเล็กมากสวนเฮียไฮ้นะครับ เต็มไปด้วยบอนไซสวยๆเพียบเลยนะครับ มาดูบอนไซเบี้ยเศรษฐีต้นนี้นะครับ ใครถามว่าเบี้ยเศรษฐีทำบอนไซได้ไหมนะครับ มาดูบอนไซต้นนี้นะครับ อยู่ที่สวนเฮียไฮ้บุรีรัมย์ครับ ต้นนี้ก็คือใบเล็กแล้วนะครับ เบี้ยเศรษฐีเขาจะใบใหญ่นะครับ ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าต้นนี้คือเป็นบอนไซเรียบร้อยแล้วนะครับ อายุการสร้างน่าจะเยอะมากนะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ สวยงามอลังการจริงๆนะครับ อยู่ที่สวนเฮียไฮ้บุรีรัมย์เลี้ยงอะไรก็งามนะครับสวนนี้ บอนไซเข็มนะครับหรือไอโซล่าบอนไซนะครับของเฮียไฮ้บุรีรัมย์นะครับต้องบอกว่าไซส์นี้นะครับเป็นไซส์ที่น่ารักมากนะครับก็ ประมาณคนเดียวยกนะครับมือเดียวยกก็ยังได้นะครับแต่ว่าอายุเขาเยอะแล้วนะครับบางต้นนี้ถึง30 ปีนะครับเพราะว่าเข็มมันโตช้านะครับดอกกำลังออกนะครับเฮียไฮ้กำลังทำนะครับชุดนี้แต่ว่าก็จบแล้วนะครับสวยงามมากแล้วก็ชุดกำลังทำอีกเยอะนะครับเพราะเฮียไฮ้จะทำเป็นล็อตๆนะครับดูครับสวยงามจริงๆนะครับถ้าออกดอกพร้อมกันทั้งต้นนี้จะสวยมากนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกรอบนะครับสวยจริงๆ มาดูบอนไซตะโกหนูต้นนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหเป็นบอนไซตะโกหนูที่ต้นใหญ่มากนะครับแล้วก็สร้างแล้วก็ใกล้จะจบแล้วด้วยนะครับนี่ครับเอกลักษณ์ของตะโกหนูนะครับ ใบเขาจะเล็กนะครับใบจะเล็กแล้วก็เป็นช่อเป็นพุ่มสวยนะครับดูครับตะโกหนูก็มีหลายชนิดนะครับมีหลายใบใบอมแอปเปิลใบมะขามใบทับทิมโหมีเยอะมากนะครับก็ต้องเรียนรู้สายพันธุ์กันไปนะครับแต่ว่าต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ ตั้งอยู่ในสวนของเฮียไฮ้บุรีรัมย์นะครับมีโอกาสก็เลยเอามาแบ่งปันความสวยงามให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูบอนไซมะเฟืองนะครับต้องบอกว่านับต้นได้นะครับในประเทศไทยนะครับต้นนี้เป็นมะเฟืองเวียดนามนะครับตั้งอยู่ที่สวนของเฮียไฮ้บุรีรัมย์นะครับดูครับต้นนี้ก็มีที่เห็นอีกต้นหนึ่งก็คืออยู่สวนอาจารย์วีนะครับ NV บอนไซบางแสนนะครับแล้วก็ที่สวนท่านนายกนะครับสวนท่านนายกมีต้นใหญ่นะครับนี่เฮียไฮ้นี้ไม่สนต้นอะไรนะครับโหลดใบเล็กหมดเลยนะครับดูมะเฟืองใบมะเฟืองเหลือ เท่าปลายนิ้วนะครับโอ้โหดูครับต้นนี้ ก็สวยงามนะครับเลี้ยงไม้สมบูรณ์มากนะครับแม้จะอยู่ในกระถางบางๆนะครับบอนไซมะเฟืองมาชมความสวยงามของบอนไซตะโกนานะครับ ต้นนี้เป็นตะโกนานะครับที่ ฐานสวยมากนะครับแล้วก็ สร้างนานหลายสิบปีนะครับเป็นบอนไซตะโกนาของเฮียไฮ้บุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าอาณาจักรตะโกนี้มีแต่ต้นสวยๆเลยนะครับของเฮียไฮ้ แล้วก็เยอะมากนะครับนี่สวยงามนะครับต้นนี้
บอนไซเทียนทะเลสวนนี้นะครับ ถึงใบเล็กมากนะครับ ใบเล็กจริงๆนะครับ เมื่อจบเป็นบอนไซแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาสร้างนี้ก็ยังใบใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าพอจบ 5 step ของตาม step ของเฮียไฮแล้วใบเขาจะเล็กเล็กเองนะครับ นี่คือเป็นเทคนิคการสร้างบอนไซที่สุดยอดมากนะครับ อีกเทคนิคหนึ่ง ของสวนนี้นะครับสวนเฮียไฮ้บุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเทียนทะเลหลายๆต้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พอครบ step ที่ 5 จะจบเป็นบอนไซปุ๊บ คือจะใบเล็กเลยนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับสุดยอดจริงๆนะครับ ที่ เฮียไฮทำนะครับ แล้วก็มี หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ เทียนทะเลไม่ว่าจะเป็นไม้ชนิดอื่นนะครับ อย่างต้นแปะต้นเข็มต้น หลายๆชนิดนะครับ ต้นเพมหน้าต้นข้าวตอกนะครับ ที่ผมไปเห็นกับตานะครับ ต้องบอกว่า ใบเล็กจริงๆครับนะครับ อย่างต้นหมากต้นนี้ก็ ใบ ก็ค่อนข้างเล็กลงแล้วนะครับ ก็ยังไม่เล็กมากแต่ก็ถือว่าเล็กแล้วนะครับ นี่ ก็สวยงามนะครับ
มีมังกรแดนใต้ มังกรอินโด แล้วก็มังกรตะวันออกนะครับ ต้นนี้เป็นมังกรจากบุรีรัมย์นะครับ ที่ซุกซ่อนอยู่ ในสวนของเฮียไฮ้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นบอนไซเทียนทะเลต้นหนึ่งนะครับ ที่ เรียกว่ามังกรนะครับ คือรูปทรงเขาคล้ายๆมังกรนะครับ ต้นนี้ก็ซากสวยงามนะครับ นี่กำลังสร้างนะครับของเฮียไฮ้บุรีรัมย์นะครับ ใบก็เล็กนิดเดียวนะครับ ของเฮียไฮ้ ครับต้นนี้ก็สวยงามนะครับต้นนี้ ถ้าจบมาก็น่าจะสวยอีกต้นหนึ่งนะครับ บอนไซเทียนทะเลนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ ถ้ากระถางน่าจะเกือบ2 เมตรได้มั้งครับ ต้นจริงต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ มังกรบุรีรัมย์ ดูบอนไซพุทธป่านะครับ หรือว่าพุทธผานะครับ ต้นนี้นะครับอยู่ที่สวนเฮียไฮ้บุรีรัมย์นะครับ ต้องบอกว่านี่ครับเทคนิคการเลี้ยงนี้คือไม่มากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยแบบนี้เลยนะครับ นี่เลี้ยงได้สมบูรณ์มากนะครับ หลายท่านก็บอกว่ามันเป็นไม้ปราบเซียนนะครับ แต่ว่าที่นี่เขาเลี้ยงได้สมบูรณ์มากนะครับนี่ต้นนี้ก็สวยนะครับ รอติดตามนะครับ ไนะครับ แล้วก็มาเห็นความอลังการของพุทธผาของสวนเฮียไฮ้นะครับ น่าจะมีเป็นร้อยต้นนะครับไซส์ใหญ่ ๆ แล้วก็เฮียไฮ้เปิดเผยเทคนิคการเลี้ยงนะครับ เทคนิคการเลี้ยงทุกขั้นตอนด้วยนะครับ ว่าเลี้ยงยังไงให้รอดนะครับ นี่ก็เอามาให้ชมนะครับ แต่ละต้นอลังการจริง ๆ นะครับ ความอลังการนะครับของบอนไซนะครับ สวนเฮียไฮ้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริงครับ มาเห็นกับตาแล้วถึงกับโอ้โหต้องอุทานดัง ๆ เลยนะครับ สุดๆครับ